เกมนี้คุณจะต้อง
ต้องเดินพร้อมกันด้วย
แล้วสรุปมันเล่นไงวะ
ไม่ได้ร้องคนเดียว
มันทำอะไรวะ
เป็นไงอ่ะ
ดูมาเล่นดูไอ้ดูมาเล่นดูมาเล่น
มันทำงานกันวะ อะไรอะ
เป็นไงอ่ะ
สีเขียวอันนั้นคืออะไรอะโดนยิงตายอะอ๋อไม่ใช่
เล่นพับจี อันต่อยากทำอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมีคนพิมพ์ easy ด้วยเว้ย
แต่แต่แต่จริงแม่งแม่งไม่เหมือนในหนังเลย
อ๋อมันขึ้นชื่อ Roblox ให้ให้เหมือนเหรอ
มันก็รู้อยู่ว่านี่ Roblox
เราเกมอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนในหนังเลยนะ
ไอ้
เนี่ยเอาแล้ว
อ๋อ
นี่
อ๋อมันเดินให้มันเดินให้ เอ้ยเรียงกันเลยเหรอ
พับจี
กูต้องมาอยู่ด่านสุดท้ายเหรอเนี่ยไม่เอาดิกูจำไม่ได้
กูเกมสองกูเล่นเกมนี้
เกมอะไรอ่ะ
ไม่กูกูเล่นกูเล่นกูเล่น
อ๋อจับคู่จับคู่ภาพ ให้จำนะจับคู่ภาพ โหโหโห โห โหเก่งมากโอ้ยโอ้ยพลาดแล้ว เดี๋ยวกดมั่วกดมั่วกดมั่ว กดมั่ว ใช้วิธีกดมั่ว เออเหลือไม่กี่รูปละ อ่า
ขวาบนกลางขวาบนเออ
เออเด
เออ
วิธีกดมั่ว
กินเอากูเล่นอะไรอ่ะ
กูเล่นอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
เบาเบา
กูเล่น
เบาเบา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เบาสู้เบา
อ๋อตบดาวมั้งตบดาวถ้าดาวขึ้นมาตี มันตีสนุกพวกมึงเล่นง่ายกันจังวะทำไมของกูมันยากจังเลย
เบา ไม่ไม่มันต้องจำไอ้ก้ามันต้องจำก้า
เออจำไม่ได้
กูรู้ว่ามึงทำได้ กูรู้ว่ามึงทำได้
คือกูอยากเล่นของไอ้ก้าเว้ยแต่กูไม่ได้ไง
เฮ้ย tag tag team
กูอยากเล่นของไอ้ก้ามากเลยโอ๊ย
tag team สลับตัวกันมั้ง
เอ้ยก้ามาเดี๋ยวกูช่วยจำ
กล้ากล้ากล้า
สวย ชิว
ไม่ได้ยากนี่หว่านึกว่าจะยากขนาดนั้น เย้
easy
พี่แม่ง easy เอ๊ะเงินเพิ่มแล้วหกสิบเก้าบาทโอ้
โอ้เงินน้อยเกิน
โอ้เงินน้อยเกินโอ้เงินน้อยเกิน
โห หกสิบเก้าดอลลาร์โอ้โห
โอ้ดู โอ้ย
คุ้มค่ากับชีวิตกูที่เข้าไปเสี่ยงแล้วเกิน โกโจมาโกโจมาโอ้ยโกโจแซงมึงแล้วบ่าว
อ้ามันแซงกู
โอ้จริงด้วย
แล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตัวโจเขา
โอ้จับให้อยู่กับที่ซะด้วยด้วยความปิงโอ้
หมุนความปิง
โอ้ยยี่สิบวิ คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไม่รู้โอ้ย เข้าห้องข้างๆเข้าห้องข้างๆ เฮ้ยพี่พี่บ้าป่ะเนี่ยพี่ พี่พี่บ้าเปล่าพี่เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่เปิดประตูให้
ไอ้กูแตก
เฮ้ยกูตาย
ไอ้เบ้า ไอ้เบ้า
ไม่ใช่แค่มันกูก็ด้วยไอ้เหี้ย
ตกหมดเลยอ่ะ
เออและชีวิตพวกมึงก็มีค่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกดอลลาร์แล้วตอนนี้ ตอนตอนนี้เงินเงินดอลลาร์ที่อยู่ในกระปุกหมูนะฮะ แบงก์กาโม่ทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ใช่เงินจริงนะฮะ อันนี้เอามาเป็นพ็อปเฉยๆ
เนี่ยกู เขาประกอบฉากไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมไอ้ไอ้แบงก์จำนวนเงินอะมึงมากกว่าร้อยร้อยห้าสิบหกของแม่งอีกเว้ย
เขาทำได้แปลกแล้ว
ว่ามันเป็นช้าเลยด้วย ไอ้การมึงอยู่หลังท้ายเป็นไปได้ไงวะ เอาตัวช้า อันนี้เราได้ดูนะครับว่าเออกลายเป็นคนวิ่งช้านะ
มันไม่ดี
เฮ้ยมันจะถึงมือแล้วนะ
เออเอ้ยเอ้ยเขาจะแบบใส่ทางโค้งเปล่าใส่ทางโค้งเปล่าตอนนี้กูไม่ได้มาดูคนเล่นเกมแล้วกูมาดูคนวิ่งแข่งกูมาดูมากีฬามาราธอนวิ่งแข่งกันนะเนี่ย
เอาเล่นไอ้หัวขาวหายไปแล้ว
มาวิ่งไปถึงก่อนเพื่อนแล้วโอ้ยด่านสุดท้ายแล้วเว้ย สุดท้ายจริงเหรอ
โอ้
ชิปแล้ว
เราบอกเหรอ เออ
อ้า
ตาย ตายตัวแรกเลย
เรียบร้อยอ้าอีกคนหนึ่ง